Bitch, I wanna party like Chris Farley.
วันนี้เรามาพบกับเกม Cowboy เกมใหม่ของค่าย PG นะ ซึ่งวันนี้ผมแบบว่าเอาแมตช์วัดใจ แมตช์วัดใจคือผมเอางบมา สี่หมื่นห้าพัน แต่จะกดไม้พันครับ มากดไม้พันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเราไม่กดเองนะ เราจะกด auto auto สัก ห้าสิบ รอบ อ่ะ ซึ่งที่จริงเราควรจะมีงบเนี่ย ห้าหมื่น นะเว้ย เพราะว่าเรากดไม้พันไง แต่เรามั่นใจครับทุกคน เรามั่นใจที่แบบว่าจะไม่เสียนะ จะไม่เสียนะ จะไม่เสียหมดตูด วันนี้เราจะได้นะครับ มาคูณสองไป มาครับ สองร้อย มาครับ เจ็ดร้อยห้าสิบคูณสอง มาครับ สองพันคูณสี่ มาครับ บางพันสองคูณแปด เปิดมา หมื่นแปดพัน นะครับ ไอ้เหี้ย อยู่ตอนนี้ก็ได้นะเนี่ยทุกคน กำไรหมื่นหนึ่งแล้วอะครับ โคตรเอาอะ แต่ <laughs> อย่าลืมไปนะครับว่าเราเล่นไม้พันนะ เล่นไม้พันนี่คือมันก็หมดไวเหมือนกันนะ ป่ะ scatter มันไม่น่าจะมาให้ผมนะ ไม้พันนี่คือจุ้งเลยนะ คือเว็บแตกอะ ก็คือแบบโคตรจุ้งอะครับ ถ้าไม้พันแล้วได้ scatter ด้วยอะ อืม ก็เริ่มเงียบนะครับ แม่งมาแบบว่าโคตรแรงเลย ตอนแรกมาโคตรแรงเลย ไม้ ไม้พันกูแบบว่าเหมือนแบบว่าแสดงสายกายานุภาพนะ มาครับ อื้อหือ โอ้โห พันสาม นึกว่าจะได้เยอะ โอ้โห กูเริ่มกลับไปใกล้ใกล้เท่าทุนกูแล้ว เริ่มกลับเข้าใกล้ทุนกูแล้ว มาครับ สี่พันหก ก็ถือว่าได้อยู่ อ่า แล้วตอนนี้เราแบบก็กำไรทรงๆแบบว่ากำไรหมื่นหนึ่งอยู่นะ กำไรทรงๆอยู่นะครับ เหลืออีกยี่สิบรอบ สิบเก้ารอบ ยังทรงๆอยู่ โอ้โห ช็อตเมื่อกี้หกหมื่น ทำไมเราไม่เลิกวะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะ เราต้องแบบทำตามแบบว่าเป้าหมายของเรานะ ห้าสิบรอบก็คือ ห้าสิบรอบเป๊ะๆนะ มาดูดิว่าแบบว่าไม่ใช้ดวงตัวเองอะครับ มาครับ อยากจะเลิกตอนนี้ได้ไหม <laughs> ไม่ใช้ดวงตัวเองแล้วมันแบบจะขนาดไหน scatter มา ไม่มาวะ ไม่เข้าวะ ไม่เข้าแก๊ปวะ มาครับพัน มาครับอีกหก มาดิหมื่นสอง แต่รอบสุดท้ายกูอยากกดเลิกตรงนี้เลย แต่ไม่เป็นไรครับ สามร้อย พันแปด จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว กำไรสองหมื่น กำไรสองหมื่น ขอเถอะ มาครับอีกสองรอบ กำไรสองหมื่นพอดี ถ้าไม่ได้ก็กำไรสอง เป็นไงครับ ผมเอามาสี่หมื่นห้า ตอนนี้ได้หกหมื่นห้า โอ้โห กำไรสองหมื่นเน้นๆ ถ้าเราเล่นต่อไม่มีสิทธิ์เสีย เราพอแค่นี้แล้ววันหน้าเรามาเอาคืนก็ยังได้นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนละกัน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุบุจุบุ